สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ถือกำเนิดจากหน่วยงานเดิมที่เรียกว่าห้องสมุด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2497 และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดมา ปัจจุบันสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้บริการในด้านยืมคืน โดยนำระบบ BTLS ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลเข้ามาใช้ในการดำเนินงาน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2540 หน่วยงานได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างอาคาร เพื่อพัฒนางานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับงานบริการในหน่วยงาน เปิดให้บริการในหลายด้าน เช่น การให้บริการยืมคืนหนังสือ บริการวารสารสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทต่างๆ บริการฐานข้อมูลออนไลน์ บริการงานวิชาการ งานบริการห้องประชุม อบรม สัมมนา และบริการด้านสื่อโสตทัศน์ ส่วนงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้บริการทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ บริการคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา บริการห้องอบรมสัมมนาสำหรับการจัดประชุมในระดับต่างๆ และในปีพุทธศักราช 2552 สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เล็งเห็นถึงความสำคัญของงานด้านเทคโนโลยีการศึกษาและการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับการพัฒนาท้องถิ่น จึงได้ก่อตั้งกลุ่มงานส่งเสริมเทคโนโลยีการศึกษาและการเรียนรู้ขึ้น ซึ่งกลุ่มงานดังกล่าวจะดำเนินงานปรับปรุงพัฒนางานฐานข้อมูล ให้มีศักยภาพสมกับวิสัยทัศน์ที่ได้วางไว้คือ สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนการเรียนการสอนทุกระดับ ได้รับการยอมรับจากชุมชนและสังคม พร้อมกับเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ได้มาตรฐานของการบริการอย่างแท้จริง